สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะเรา เก็บเห็ดเหลืองเรามาเจอของดำ
ของดำ
เราก็จอด
เล่นของไง
เห็ด เห็ดแตรดำแตร
เพื่อนเราเล่นของดำแล้วเนี่ย
แตรดำเห็ดแตรดำ
โอ้ยดีนะมันไม่เหยียบไปหมดเนี่ย
ก็ไม่เห็นมองไกล
จ้า มองไปเลยเกินแตรนะ แน่ใจนะว่าแตร
<laughs> เห็ดแตรดำ
ฟังให้ดีนะเห็ดแตร
สวยเอาสวยเอาใช่ไหม เล่นของดำค่ะวันนี้
เล่นของดำค่ะ จกค่ะจก แกก็ไม่ เอาถุงอ้าปากให้
อ้าเองนี่มันอ้าเองนะ
อืมอืมอ้าปากแกน ไม่ใช่มันเหยียบไปแล้วนะมันเละตุ้มเป๊ะตรงนี้
ก็ไม่เห็นเห็นไกล เสียงเครื่องบินอะไรแบบนี้
มันเครื่องบินเหรอใช่เหรอ ที่ไทยเห็นไหมเขาเขาได้ยินเสียงเขาก็ตามไปจับแล้วพวกไกลที่ ลักลอบตัดไม้เขาถึงไปตัดป่าลึกๆกัน
ไม่ได้ยินเสียง
เสียงเครื่องมันดังนะ
มันซ่อนแอบอยู่จากของด
แอบอยู่ในป่า ฮะ
ำ ดำซ่อนอยู่ในป่า
ของดำมันอยู่ในป่า โอ้ยมันเก็บยาก
มันมองไม่เห็นคิด น้ำตาลน้ำตาลน้ำไม่ได้ดำเข็ม
นี่เราได้มาตรงนั้นนะก็ยุบหนึ่งสวยมากไม่ต้องผึ่งยากเลยใช่ไหม
ไม่ต้องไปตากแดดให้มันเมื่อยเลย
อืม
แห้งเลย อย่า
คุยกับเพื่อนก็โชว์โคกข้าเก็บเลย
โอ้ ขาเนี่ย
เหยียบเยอะด้วยนะ
สวยตรงเนี้ย อืมอืม มันกรอบ เออต้นไม้ก็ลอง
สวยทำเป็นไม่เอา
สวยเลยนะ
ได้จะถังแล้วนะ ที่ว่าเก็บไปรวมกันที่นั่น
ทำอะไรกิน ขายได้นะแต่ว่าขายยากอยู่นะ ขายได้
ได้แต่ว่ามันไม่มีคนเอา
มันเบา เก็บเอาไว้ให้ทรมาน
แล้วไม่ต้องเอาท่านี้นะ
เก็บเอาไว้ให้ทรมาน
ไม่ต้องเอาท่ากองตูดนะ
ตูดจังใหญ่ <laughs> ไม่เห็นเลยนะ
มันเจ็บ เยอะนะแต่ว่ามันอันนี้มันไม่สวยแล้ว คันหัว สองต้นก็จะเป็นตะกร้า
โอ้ย กรอบ อืม ใน ติ๊กต็อก
ให้นางมองงานนางมอง
โอ้ไม่ว่างเลย
งานราชงานหลวงไม่ว่าง
ตรงนี้ก็มี ตรงนี้มี ปีนี้เห็ดหมากไม่ค่อยออกนะ เห็ดเอ เห็ดก่อเหลืองก็ไม่ออก หรือว่ามันต้นปียังไม่สิงหา ว้าว แตดำ หืม ดอกใหญ่ ของดำ หืม เหลืองกับดำเอาไหนดี เหลืองกับดำเอาไหนดี เหลืองกับดำเอาไหนดี
บอกให้เธอกลับบ้านไง
ของดำ ของดำ โอ้ย ชอบของดำ
เออสีดำ
สวยนะของดำ
นี่จะเอาหมู นี่เอาสีดำ โอ้เสียทำชอบมันหมู
มัน มันมันเหมือนเห็ดหูหนูนะมันเบา มันบาง
ต้มจืดก็อร่อย
ฮะ
ถึงจานนะ
ว่าเรานะ ทำกับข้าวไม่เป็น โอ้เต็มหมวกเลยนะ ของดำเนี่ย
บูสาบอกไม่เอาอ่ะเตีย
ทำไมไม่ใส่หมวกคะ โอ้โหเจอของดำแล้วลืม
ของดำเต็มหมวก
ลืมอีเหลืองเลยนะ
โอ้ยยุงไอ้นี่ก็ตอมหน้า
ยุงกัดแต่หัวคิ้วเนี่ย หัวคิ้วมันชอบจัง
ดำมันก็ชอบคิ้วเราจัง
ขมับหัวคิ้วนะ ชอบชอบ
ตรงที่เราคืน อ่ะถุงทำไมไม่ย้ายมาตามคนเนี่ย ต้องเอาไอ้นั่นมาเทป่ะ
โอ้เห็ดดำได้เยอะมากเลย เต็มตา ของดำจ้า คลิปนี้ก็ขอลาเลยจ้าของดำ